อ่ะอ่ะฮัลโหลอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูแบบโอเคมันอัดแล้วโอ้ยเอาก็ใส่ไปเซอร์วันนี้กับ DATE วันนี้กับ DATE Channel แล้วแล้วก็แขกรับเชิญคือ
สวัสดีครับ Ayasaka Miki fredrock channel เอง
อ่านะครับสมาชิกใน ไอ เอฟ แก๊ง Double Double One นะครับโถโถโถ
นะ
Double One Double Two Double Three ถุยไม่ใช่
ร้องเพลงละอ่าตอนนี้ก็อยู่กันในเกมอะไรนะ
จิต Red Riding Hood หนูน้อยหมวกแดงสีเลือดสีเลือด visual novel นานแล้วล่ะ <laughs> นานเป็น
อืม
ทศวรรษหรือเปล่าไม่ใช่ละ
ทศวรรษเหรอมั้ง
ไม่น่าถึงไม่น่าถึง
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ไป ไปเริ่มเกมเหอะเดี๋ยวเขาโอ้ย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 เสียงดังเกินขออนุญาตปรับเสียงแป๊บโอ้เสียงดังอ่ะ
ครับ คุยกัน คุยกัน คุยกับชิพาสวัสดีค่ะก่อนที่จะมาเป็นอ่าอะไรวะมาปุ๊บมาปุ๊บอ่านไม่ออกยาวเหยียด
อ้าว
อืม
แต่เกมไม่ได้อ่านไม่ไม่ได้อ่านเลย
เฮ้ย อืม
ซาวเอ่อเครดิตซาวซาวเอฟเฟกก็ตามนี้นะ
อืม
เออแล้วก็กำลังจะบอกว่าเราจะพยายามอ่าอะไรเลื่อนหรือกดข้ามมันช้าลงเพราะว่ามีคนมาบ่นว่ายังไม่ทันอ่านพี่ไปแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้มือเขาเรียกว่ามือลั่น
ก็ มือเขา
มือลั่น
มือไม่รัดกับบ่าแล้วก็เผลอไปกด enter ขนาดนั้นอ่ะ
enter ลูก
เออนั่นแหละความ
enter โอเคเริ่มเถอะเริ่มเถอะนอกเรื่องละ
เออ นอกเรื่องคน
ความเชื่อแต่ละครั้งหนึ่งโอ้โห
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ตาลายอ่านไม่ทัน
อ้าวยังไม่ได้อ่านโอ้ยทำไมทำไมมันเฟลหลายรอบเหลือเกินวันเนี้ยพอกลับมาถ่ายนี่คืออะไรนะอะไรอะถ้าอธิษฐานต่อดาวตกความปรารถนาความปรารถนาจะเป็นจริงโลกใบนี้น่ะเป็นทรงกลมแป้นเหมือนส้มล่ะถ้าหนูเป็นเด็กดีแม่จะซื้อตุ๊กตาให้นะเธอมันไร้ค่าวันพรุ่งนี้โลกหนึ่งเขาล่มสลายฉันรักเธอนะ
อืมเหมือนมันจะไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะ
คุณตัดสิน อืมนะคุณตัดสินใจอย่างไรว่าตกลงใจเชื่อดีหรือไม่
ขอไม่เชื่อไว้ก่อนได้ปะ
<laughs>
ขอไม่เชื่อได้ก่อนได้ปะ
อืมนะในเกมเกมนี้สิ่งที่คุณต้องทำคือเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นอย่าเชื่อในสิ่งที่ได้ยินเอ๊ะหรือเชื่อในสิ่งที่ได้ยินแต่อย่าเชื่อในในสิ่งที่ตาเห็นหรือเชื่อทั้งสองอย่างหรืออย่าไปเชื่อเลยแม้แต่สักอย่างเอ๊ะยังไงกันแน่นะ
นั่นสินะหืมตัดสินใจแล้วได้แล้วสินะแต่ที่เขียนมาทั้งหมดไม่ได้ขอให้เชื่อหรอกนะก็ในเมื่อคนที่ตัดสินใจคือตัวเธอเองนี่นางั้นพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยเถอะ กันเลยเถอะไม่ใช่กันเลยเถอะปะ
นะ
ด้วยคำพูดที่ใครสักคนทำให้เชื่อว่าตัวเองเริ่มต้นนิทานด้วยคำคำนี้ อ้าวพูดสิหนูน้อยหมวกแดงของฉันอ้าวไม่ใช่กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วเหรอ
นี่กระครั้งหนึ่งนั้น
เขา
<laughs> อ่ะก็เราก็พิมพ์ตามเขานะครับกระครั้งหนึ่ง
กาลครั้งหนึ่งนานจะนานแล้วก็จำไม่ได้นั่นแหละจบแล้วโอเคกลับบ้านได้
อ่ะ
See you again tomorrow goodbye
เดี๋ยว อ่ะใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนอยู่ใจเย็นก่อน
อันนี้เพิ่งเริ่มใช่ไหม
กระ ใช่กระครั้งหนึ่ง
อะไรนะกาลครั้งหนึ่งอุ๊ยมามี่ ชื่อคุณเอาไปชื่อใครดี เราเป็นหนูน้อยหมวกแดง เราชื่อ แพนเค้กแม่อบพายแอปเปิลเสร็จแล้วนะลูก ลูกช่วยเอาไปให้คุณยายหน่อยได้ไหมลูกทำไมแม่ไม่เอาไปให้เองอะคะแม่กินขนมใช่ไหมเนี่ยปากนี่เลอะมาเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นค่ะ อะไร
คุณได้ยินเสียงคุณแม่ดังจากห้องครัว เดินออกมาจากเดินออกจากห้องนั่งเล่นไปดีไงวะ อ๋อ คุณอาศัยอยู่ที่บ้านเล็กๆซึ่ง เป็นสิ่งหนึ่งอ่าส่วนหนึ่ง หมู่บ้านกับคุณแม่ซึ่งมักจะชอบทำขนมแถมยังทำให้เธอ ทำได้อร่อยที่สุดเท่าที่เคยคุณเคยทาน อยากกินอ่ะพูดปุ๊บอยากกินปั๊บเลย
อืมนะเดี๋ยวตาเราครับอ้าวนี่จ้ะ คุณแม่จัดพายแอปเปิลหอมกลุ่มใส่ลงในตะกร้าเล็ก
ตะกร้า
ๆนะ
คุณชอบที่จะไปบ้านของ
อืม
บ้านคุณยายกับคุณแม่เอาแม่ไปด้วยเหรอโอ้ดีใจจัง แม้บ้านของคุณยายจะอยู่ลึกเข้าไปในป่าแต่ระหว่างทางก็เต็มไปด้วยดอกไม้สวยๆถึงจะผ่านจุดที่มืดทึบบ้างแต่ถ้ามีคุณแม่อยู่ข้างๆเด็กน้อยก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
คุณรับตะกร้าพายมาไว้ด้วยรอยยิ้ม
ยี่ดูยิ้มแล้ว
ใจเย็น
อ้อคราวนี้แม่ไม่ได้ไปด้วยนะทำไมแม่ทำกับหนูอย่างนี้ ต้องไปรับของที่สถานีรถไฟนะจ๊ะ
นะ
แม่อ้างอะ
<laughs> ใจเย็น
จำทางได้ใช่ไหม
เดี๋ยวใจเย็น
ก็ไป ตั้งหลายรอบแล้วนี่นะ แม่อ้างอ่ะ
นะเอ๊ะต้องไปคนเดียวเหรอคะ
ได้ไปคนเดียว
คุณที่ไม่
จำได้อยู่แล้วค่ะอืม
คุณที่ไม่อยากไปคนเดียวจะตอบแม่ว่าอย่างไร จะได้อยู่แล้วค่ะ คุณตัดใจฉีกยิ้มแม่แม่แม่ไม่อยากเด็กดีควรจะฟัง
ฉีก
คุณจะฟังสิ่งที่แม่พูด เอ๊ะไปคนเดียวมันน่ากลัวออกจะตาย หนูไม่ไปไม่ได้หรอคะ คุณผงออกไป
คุณคุณโผล่โผล่ออกไปเรา
โผ งโผงโผงหรือโผโผ
โผล่โผล่หรือโผล่ โผล่หรือโผล่
นั่นน่ะดิประเด็น
คุณคุณโผล่โผล่นี่แปลว่าอะไร
โผงโผงช้างเหรอคะถุยอันนั้นมันโขง
เราเป็นเด็กดีและเชื่อฟังแม่เราจะไม่เอาเหมือนเพลงอันนั้น อ่า How World นะเราจะไม่ทำอย่างนั้นเราเราขี้เล่นไปหน่อยเราโดนอาจารย์ฆ่าตายเราจะเราจะ
จะ
เราจะเชื่อฟังแม่ ไปเลย
นะ
จำได้อยู่แล้วค่ะฉีกยิ้ม
นะ ตั้งแต่
ต้องแบบสี่คนเก่งของแม่
เดี๋ยวตะกี้ผมจะพัก
แม่ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่กินขนมแบบเลอะเต็มปากเลยแม่
นะคุณแม่ระบายยิ้มกอดหอมแก้มคุณฟอกใหญ่
อืมเหมือนกูชื่นใจมาก
อืมนะ
ระหว่างทางก็ระวังด้วยล่ะจำที่แม่สอนได้ไหมอย่าทะเลถลายแล้วก็จุดจุดจุด
อย่าไว้ใจคนแปลกหน้า
อืมเก่งมากจ้ารีบไปรีบกลับก่อนที่จะมืดนะจ๊ะ
ค่ะ คุณพ่อคุณ
คุณความเอา
เอา
ใครจะอ่าน
อ่านได้ งั้นเราเป็นนี่ละกันอ่ะเราเป็นหนูหนูน้อยหมวกแดง
เออ แล้วแล้วอันนี้ถ้าใครต้องอ่านนะ
อันนี้ก็เป็นเราแล้วกัน
อืม
ค่ะคุณคว้าคุณคว้าหูสีสีแดงสดมาสะบัดก่อนจะสวมเหมือนทุกครั้งไปเยี่ยมบ้านคุณยาย เช็ดความเรียบร้อย กระชับตะกร้าในมือให้แน่นก่อนที่ไอ้ก่อนหันไปหาคุณแม่แล้วจะรีบกลับมานะคะ
บ๊ายบายจ้ะลูกระวังหมาป่าให้ดีนะลูกนะ
<laughs> ดูเสียด้วย ทางไป ทางไปบ้านคุณยายนั้นต้องผ่านป่าหนาทึบซึ่งทุก
โอ้มีกวางด้วยอ่ะ
ซึ่งทุกทีแล้วคุณจะมาด้วยกันกับคุณแม่ คุณมาบ่อยเสียจนจำทางจำทิศทางได้อย่างแม่นยำแต่การที่ต้องมาคนเดียวแบบนี้ทำให้รอบข้างดูจะน่ากลัวกว่าเดิมหลายเท่าอีกทั้งที่หมายหมายก็ดูห่างไกลจน เดินเท่าไหร่ก็ไม่ถึงเสียที
มีหมาป่าด้วยโอ้ไม่ใช่มี
เดี๋ยว
มีกวางด้วยด้านหน้าผมขอไปดูกวางก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นปลิ้งปลิ้งเดี๋ยวไม่มีเสียงเอฟเฟกต์
เป็นเซโตะแบบกลิ้งกลิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจ อืมนะ
เสียงนาฬิกาดัง
อืมนะเสียงเสียงกระดิ่งดังแว่วมาเป็นเสียงเป็นเสียงที่ฟังดูเปี่ยมด้วยเวทมนต์เวทมนต์เวทมนต์ขลังอย่างที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนลิ้นพันขอ
นี่ไอเสียงจริงๆนี่ไอติมไม่จ้า ไอติมไม่จ้า
ประเด็นหรือเปล่า
ไม่แพงไม่แพงห้าบาทห้าบาท
อืมนะเดี๋ยวเราจะขอชี้แจงว่าเราไม่ได้แคสเราไม่ได้เล่นพวกอ่านอะไรแบบนี้นานแล้วเพราะงั้นลิ้นพันขออภัยเพราะช่วงนี้พูดเร็วจนลิ้นพันหมดแล้ว
เราก็ไม่ค่อยเก่งเก่งภาษาไทยอาจตะกุตะกะนิดหน่อย
นะ ต่อมา
เดี๋ยวอย่างมองไม่เห็นด้วย
อืมนะต่อมากับคุณแม่ไม่เห็นไม่เห็นเคยได้ยินเลยนี่นา คุณเลือกที่จะมองซ้ายมองขวาเพื่อตามตามหาที่มาของเสียง
ไม่เราจะเป็นเด็กดีเว้ย
ไม่มี อืมนะไม่มีเวลาแล้วคุณแม่บอกให้รีบ กลับก่อนจะมืด มันมี
save ก่อนเลย <laughs> save ก่อนเลยแม่ง
ใช่
อย่างนี้ไม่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 ชวนไม่ชวนว่ามันปลอดภัย เราจะเป็นเด็กดีนะเชื่อฟังแม่ไปก่อน
อืมนะ แต่ที่แน่รู้เปล่าคืออะไร
อะไรอะ
เราเป็นเด็กดื้อค่ะเพราะงั้นเราจะ <laughs> มองซ้ายมองขวาเพื่อตามหาที่มาของเสียงนะครับ
ตาย
ตายค่ะเมื่อตาย
ไม่เอาไม่ตาย <laughs> จริงจริง
กริ๊งกริ๊ง
นาฬิกาบ้านใครดัง
เดี๋ยวเจน คือเดินตามเสียงของกระดิ่งไปเรื่อยๆจนหมดเส้นทาง คุณตัดสินใจ ชักจะไม่ดีแล้วสิกลับไปทางเก่าดีกว่าอย่างน้อยๆก็ขอ ที่รู้ก่อนว่าเสียงมาจากไหนมาไหนๆก็ไหนๆก็ตายไหนๆก็
งั้น อันนี้ไม่ต้อง ไปไหนก็
ไหนๆก็ตายแล้วก็ตายเหอะ
อุ้ย เดี๋ยวนะมีดอกซากุระด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะ
เมื่อคุณเดิน คุณเดินผ่านพุ่มไม้เข้าไปภาพที่เห็นนั้นก็เอาคุณทำอ่าทำเอาคุณตาเป็นประกายว้าวปลากาย
ปลากายไม่ใช่ละ
ที่นั่นเป็นทุ่งโล่งกว้าง โล่งๆกว้างขวาง รายล้อมไปด้วยต้นไม้ต้นใหญ่มากมายที่ล้วนออกดอกสี ดอกดอกชูสีชมพูช่อสีชมพู เออราวกับฝัน อ่าที่ตรงหน้าตรงกลางนั้นเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ที่สะท้อนภาพจากพื้นฟ้าสีครามประดับ ประดับปุยเมฆสีขาวที่กำลัง หยอกล้อกับแสงอาทิตย์สายลมอันแสนเย็นสบายพัดเอากลิ่นหอมอ่อนๆของเหล่าดอกไม้นั้นมาด้วย
อืมนะ
ที่สถานที่ซึ่งงดงามยิ่งกว่าภาพวาดคำบอกบอกเล่าหรือจินตนาการใดๆเป็นทิวทัศน์ที่ไม่เคยเห็น สวยงามจนแทบลืมหายใจ จะตายไหมเนี่ยลืมหายใจด้วย
อืมนะ
แต่ที่เหนือจินตนาการมากที่สุดเห็นจะเป็นจะเป็นเหล่าภูตจิ๋วที่บินว่อน บ้างก็หยอกล้อเล่นกันบ้างบ้างก็บินฉวัดเฉวียน <laughs> บ้างก็นั่งจิบชาจาก จากเกสรดอกไม้โอ้โหจิบชาน่าอร่อยจัง
อืม
นะครับ
อืมนะ สวัสดีจ้าสาวน้อยเธอเข้ามาทำอะไรในป่าคนเดียวเหรอ
พูดจิบ
จู่ๆก็มีผู้สาวตนหนึ่งซึ่งมี ซึ่งมีปีกเป็นประกายบินบินล่อนเข้ามาหาปีกปีกของเธอต้องแสงแสงอาทิตย์เป็นประกาย คือว่าคุณให้หนูเอาของไปให้คุณยายค่ะ คุณยิ้มพ่อชูตะกร้าในในมือให้ผู้จิ๋วดู เอ๊ะ ใจร้ายจังคะ คุณทำคำถามรู้สึกตกใจกับสิ่งที่เพิ่งออกมาจาก ปากผู้สาว ก็คิดดูสิ ถ้าฉันเป็นแม่เธอแล้วก็จะไม่ปล่อยให้สาวน้อยและเรียกสาวน้อยและเรียกสาเช่นเธอเข้ามาในป่าอันตรายตามลำพังแน่ๆ นี่คิดเหมือนกันใช่ไหมใช่ไหมล่ะ แม่ประเภทไหนกาลาที่ปล่อยปล่อยลูกเข้ามาในป่าตามลำพังทั้งที่รู้ว่าอันตราย ใช่แล้ว
อ่าใช่ละ
เออ
อ่านเลยอ่านเลยอ่านเลย
อ่าโอเคโอเคใช่แล้ว เธอน่ะเป็นเด็กไม่ดีใช่ไหมล่ะ หนูเป็นเด็กไม่ดี ใช่จ้ะ เด็กไม่ดีที่คุณแม่ไม่ต้องการไงล่ะ ตูมีสีหน้าหม่นลง
พูดอย่างนี้ตบหน้าตัวเถอะ
<laughs> ใจเย็น ใจเย็น แต่ที่นี่ต้องการเธอนะสาวน้อย คุณคุณเงยหน้ามอง มอง <laughs> เมาแล้วตู คุณเงยหน้ามองผู้สาว ที่นี่พวกเราจะเล่นทั้งกันทั้งวัน มีของกินอร่อยอร่อย มีเกมสนุกสนุก มีเสื้อผ้าสวยๆ มีความรักให้เธอ และจะรักเธอยิ่งกว่าแม่ของเธอเสียด้วยอีเสียอีก
เดี๋ยวด้วยก็ได้นะจริงมันก็คล้องจองกันดี
เออเนาะ ไม่สุดนี้ทำไมวะ เธออยู่กับพวกเราได้นานเท่าที่ต้องการ จะหนึ่งวันหนึ่งคืนหนึ่งเดือนหนึ่งปี หรือตลอดไปก็ยังได้ เพราะงั้นมาอยู่ด้วยกันตลอดไปนะจ๊ะ สาวน้อยหมวกแดง Bad Ending สอง No Wrong Happy อะไรเนี่ย Happy Ever After อะไรอะ
ผู้สาวยิ้มก่อนที่จะจูงมือคุณหายไปเลยหลังพุ่งมามึงทำอะไรกูเนี่ยแล้วไม่มีใครพบเจอหรือจดจำเรื่องราวของคุณได้อีกตลอดกาล
อืมนะ
อันนี้ลงทันที่ฉันไปเด็ดดอกไม้เธอใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่เหรอวะ
ใช่เหรอ มา เพราะตะกี้เราได้ Bad End สองใช่ไหม สองจุดศูนย์
ใช่
เพราะงั้นเราก็จะเล่นต่อ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ
อ่ะทิ้งกลิ้งอีกแล้วนะ
อ่า
เราก็จะเร่งไป
อืมนะ เพราะงั้นเราก็จะไปนี่ค่ะ เพราะเราเป็น
เราเป็นเด็กดีเราเป็นเด็กดีเมื่อกี้เด็กไม่ดีมาแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ พอพี่กีเขาเป็นเด็กดีของเราของเราเหรอคะ แม่ไปหมดค่ะ
เราจะไปทุกที่นะเดี๋ยวเราจะไปหาคุณหมาป่ากันดีกว่า
อืมนะ คือน่าจะ
คุณเดินไปเรื่อยๆโดยพยายามสะกดความอยากรู้อยากเห็นเอาไว้อืมพอดีว่าเป็นเด็กเป็นคนที่กึ่งกึ่งไม่ดีในในชีวิตจิตใจแน่เลยยิ่งลึกเข้าไปในป่าก็ยิ่ง
อืม
มืดมิดและรกอ่าอะไรวะมองไม่เห็น
ล็อกชัน ล็อกชันอ่าเดี๋ยวเราพากต่อเองนะล็อกชันขึ้นเท่านั้น เสียงของใบไม้เสียดสีกัน เสียงของลมหวีดหวิวทำให้อดคิดถึงเรื่องของหมาป่าที่คอยจับจับเด็กที่ไม่ดีเชื่อ เด็กที่ไม่เชื่อฟังกินขึ้นมาไม่ได้ เออจะ อืมนะเสียงเอฟเฟกต์นี่ช่าง
ซอกแซกซอกแซกทันใดนั้นก็มีเสียงดังมาจากพุ่มไม้ข้างทางซอกแซก
นะ
รวด เฮ้ย
นะ
คุณสะดุ้งจนเกือบล้มลงสิ่งที่กระโจนออกมาขวางทางคุณ ก็คือคือร่างหนึ่งซึ่งสูงประมาณเอวของคุณรูปร่างของมันคล้ายมนุษย์แต่ก็ไม่เหมือนสักทีเดียวจมูกยาวงงเหมือนเหมือนเคี้ยว เขียว ดวงตาปิดสนิท เผาพันกันยุ่งเหยิงจนปิดปากของมันจนมิดแต่ทันทีที่มันอ้าปากก็ปรากฏ อะไรวะปรากฏฟัน <laughs> ทู่ๆอะไรวะเนี่ย
อะไรเหยเกอะไรไม่รู้อะเหยเกเกเกอะไรไม่รู้อะ
เห็นก็เห็นก็ไม่เห็นอ่านก็ไม่ออกสวัสดีสาวน้อยทำไมถึงได้อยู่ในป่านี้คนเดียวแบบนี้ล่ะฮะ
อืมนะ นะ
เสียงเล็กแหลมทำเอาคุณใจหายว่า และมัน ลูบเขาของตัวเอง <laughs> นึกถึงฤาษีขึ้นมาเลย <laughs> ด้วยนิ้วเรียวเหมือนกิ่งไม้ที่ดูเหมือนจะหักอยู่ลอมล่อลอมล่อด้วย
ใจเย็น อืมนะ
คุณจึงตอบไปว่า หนูเอาขนมมาให้คุณยายขอขอโทษอะไรเอามองไม่เห็นเพื่อนขอโทษนะคะหนูขอตัวก่อน
ขอโทษ
เอาอะไรดีวะเนี่ย
เรา save ไปแล้วเพราะงั้นเราจะตอบตามตรงค่ะ
ตามตรงไหม งั้นหรือเด็กๆไม่ควรอยู่ในป่าตามลำพังนะที่นี่ไม่ใช่ป่าธรรมดาซะด้วยสิ <laughs> มันพูดด้วยนะเสียงที่ฟังดูกังวลกังวลตัวด้วยเหรอเนี่ย
นะ
คุณกำลังสงสัยสินะอย่าอย่าเก็บความสงสัยไว้เลยคุณเป็นใครกันคะ ที่ว่าป่านี้ไม่ไม่ทำไม่ใช่ป่าธรรมดาหมายความว่ายังไงคะ
อ่าอันนี้แล้วกัน
ที่นี่เป็นป่าที่เกิดขึ้นมาจากความเชื่อนะสิ
ความเชื่อ
ใช่แล้วสิ่งที่ถูกเชื่อจะมีตัวตนและคนที่สัมผัสตัวตนเหล่านั้นได้มีเพียงเด็กๆเท่านั้น ป่านี้อันตรายบ่อยครั้งที่เด็กๆมักจะถูกชักจูงให้คิดอ่าให้คิดอยู่ที่นี่ไปตลอดกาล
มันอ่านว่าติดจ้ะ
อืมกี้โดนมาแล้ว
ตะกี้มัน
เมื่อกี้โดนมาแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้วปู่
อืมนะ
อ้าวมีอะไรจะถามอีกไหม อืมมีอะไร
มี
มีหรือไม่มีกันล่ะไม่มีแล้วขอบคุณค่ะเออคุณเป็นใครเหรอคะค่ะหรือ ค่ะไม่มีชื่อหรอกเอากลับ นั้นขอเรียกว่าท่าน question mark แล้วกันนะ
เดี๋ยวใจเย็น
แต่ <laughs> แต่เจ้ามักจะเรียกข้าว่าเออใช่คนแคะไงล่ะ คนแคะ
นะ
มาคนละเรื่องเลย อันนั้นสโนไวท์ตาย คนแคะฉีกยิ้ม อะไรวะยิ้มอวดพันอยากเกะอะไรของมัน <laughs> ตามตามเลย
นะ แต่คนแค่เป็นแค่นิทะ คุณที่จะพูด
คุณ
อ้าว
อืมคุณจะพูดแบบนั้นหยุดไปกลางคันคือคือคือก็บอกแล้วไงว่าป่านี้นะอะไรอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น
คุณที่จะพูดแบบ ป่าที่ความเชื่อจะเป็นจริง
ความเชื่อนะนะว่าความเชื่อน่ะน่ากลัวใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นข้าจะไม่ขอให้เจ้าเชื่อในสิ่งที่ข้าพูดหรอก แต่จงระวังความเชื่อของตัวเองเอาไว้ อืม คนแคร์พูดจบก็หยิบบางอย่างออกมาจากกระเป๋า ว้าวเพชรราคาห้าบาทใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็น
สร้อยสร้อยประดับอัญมณีสีแดงสอดส่องเป็นประกายระยิบระยับ รับนี่ไว้
คุณจะรับหรือไม่หรือคุณ
จะรับไหม ขอบคุณนะคะ หนูคงรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ ขอโทษนะคะ อืม
งั้น <laughs> โดมาแล้วกันค่ะ <laughs> ไม่ใช่ละ
เก็บมันไว้ให้ดีล่ะ
ไม่ใช่ละ
เพราะมันคือเครื่องรางที่จะปกป้องเจ้า เท่าที่มันจะทำได้อะนะ คนแค่หัวเราะ เอาเมื่อกี้ไม่มีคำว่าหัวเราะสักนิด
อืมนะ
งั้นข้าขอตัวก่อนละ ขอให้โชคดีนะแม่หนูน้อยหมวกแดงคนพิเศษ โฮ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 หัวเราะไม่ได้
เดี๋ยวอันนั้น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่ะ หมายความว่าอะไรหมายความว่ายัง คุณพูดไม่ทันเอา
คุณพูดไปเอ้า พอเราพอเราจะให้เนโกะอ่านเนโกะไม่อ่านด้วย
เอากำ
พอเราอ่านว่าอ่านพร้อมกันเฉย
อันนั้นนะดิ
อ่ะอ่ะอ่านเลย
อ่าโอเค คุณพูดไม่ทันจบตรงนั้นก็ว่างเสียป่ะเสียไอ้เดี๋ยวเสียว่างเปล่าเสียแล้ว คุณเดินต่อไปเรื่อยๆจนถึงทุ่งดอกไม้เล็กๆที่ที่อยู่กลางป่า คุณผ่านที่นี่เวลามากับคุณแม่และเก็บดอกไม้ไปฝากคุณยายทุกครั้ง คุณยายชอบดอกไม้มากๆ และคุณก็และคุณก็ชอบรอยรอยยิ้มของคุณยายไม่ได้รับดอกดอกไม้จากคุณมากๆเช่นกัน คุณจึง
แวะพักสักนิดก็แล้วกัน จะได้เก็บดอกไม้ไปฝากคุณยายด้วย ไม่ต้องต้องรีบไปบ้านคุณยาย เอาไงดี
งั้นนี่ละกันค่ะเราจะแวะ
เป็นเด็กดี
เราเป็นเด็กดีค่ะ เราไม่ต้องออกลูกนอกทาง
นะ คุณก้มลงเก็บดอกไม้ใส่ลงในตะกร้า ตะกร้าตะแกรงทั้งหลายแหละ มับ นี่สาวน้อย มาทำอะไรในป่าคนเดียวแบบนี้ล่ะ หืม จู่ๆไหล่บางไหล่อะไหล่บางของคุณก็ถูกมือหนึ่งจับไว้ คุณหันควับไปในทันที ใครวะ
นะ
บอทใครวะเนี่ย
นั่นใคร
เจ้าของมือนั้นคือชายหนุ่ม ชายชายร่างใหญ่คนหนึ่ง เขาแต่งกายด้วยชุดที่ดูคล่องตัว และข้างๆ ก็มีขวานอยู่ด้านหนึ่ง อ๋อ นายพราน ใช่ป่าวะ
คุณจะตอบว่า ขอตัวนะคะเดี๋ยวเอาขนมมาให้คุณยายนะคะ
เราต้องตอบคำถามเขาเดี๋ยวเขาฟันเราอีก อ่ะหืม ในป่าแบบนี้มีบ้านคนอยู่ด้วยเหรอเนี่ย อืม แต่ว่ามาคนเดียวแบบนี้ หนูนี่เป็นเด็กที่กล้าหาญจริงๆ เขาหัวเราะอย่างอารมณ์ดีทำให้คุณคลายความกังวลไปเปลาะหนึ่ง เปลาะหนึ่ง เปลาะเดียว
นะ อืมนะไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ
แต่ว่านะ คุณพ่อคุณแม่ไม่เคยสอนหนูเลยเหรอ ทำไมยิ้มอย่างนั้นนะ
คะ
จู่ๆบรรยากาศก็ผลัดเปลี่ยนไปพร้อมกับแววตาขี้เล่นของชายคนนั้นกลายเป็นแววตาคมกริบ
What the
เฮ้ย นายพรานทำอะไรผม
นะ
คุณรู้สึกได้ถึงแรงกดที่ไหลมากขึ้น อย่างเป็นได้อย่างอย่างเป็นคืออะไร อย่างได้ชัดเจนใช่ไหม ต้องร้อง
ใช่
อย่างได้ชัดเจนจนต้องร้องออกมา ว่า ห้ามไปพูดกับคนแปลกหน้าน่ะ ต้องสอนอยู่แล้วล่ะเนาะ ว่าแล้ว
นะ
ทันใดนั้นแล้วชายคนนั้นก็ค่อยเปลี่ยนแปลง เรื่องตาคมกีโกว้าวเลิศกราบเลย โอ้ยแม่ง
ใจเย็น
กลายเป็นหมาป่าแล้ว
<laughs> ยังไงครับสรุปคำหมาป่านะคะ นะ
ในป่าได้เป็นหมาป่า
นะ
เด็กที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่สั่งสอน ก็ต้องถูกหมาป่ากิน โดนแดกแล้วไง คุณอึ้งทั้งดวงตาเปิดกว้าง ขาก้าวไม่ออก คุณเบี่ยงตัวเพื่อเอา อะไรเอาจากอุ้งมือแบบว่าอย่างหวุดหวิด
หลบดีครับรออะไร
ครับมันพยายามจะคว้าคุณไว้ แต่ช้าไป คุณหลุดพ้นเงื้อมือของมันได้แต่มันเพิ่งแค่เริ่มต้นเท่านั้น เจ้าหมาป่ายืนยังอ่ายืนยั้งเหรอ <laughs> เชื่อก่อนที่จะหัวเราะออกมาโอ้ยหมาป่าหัวเราะได้ด้วยเว้ย
อืมนะ
<laughs> เจ้าไม่อาจ เจ้าอาจจะอาจไม่รู้ แต่หมาป่าอย่างเรารักความสนุกมาก โดยเฉพาะการเล่นกับเหยื่อก่อนจะฆ่า เพราะ เพราะงั้นมาเริ่มเล่นเกมเดิมพันค่าเวลากันสักหน่อยไหม คุณหนู โอ๊ยเป็นคุณหนูตอนไหนวะเนี่ย
อืมนะ
<laughs> คุณกลืนน้ำลายจ้องมอง มันไม่ให้ค่าสายตาเพราะไม่รู้ว่ามันจะกระโดดเข้ามาเมื่อไหร่ ข้าจะกระโจนไปทางซ้าย เจ้าจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่ ไม่เชื่อ
เจอนะ
ขออย่างเดียวเหอะ อย่ามาโกหกลับหลังแบบนี้
อืมนะ
คุณกับมันจ้องตากันเหมือนจะวัดใจ แล้วคุณ มีเวลาตัดสินใจไม่ถึงวินาทีก่อนที่มันจะกระโจนเข้ามา
save สิครับรออะไร
ชิ ก้มลงล่างเหรอ มันจะเป็นทางที่ดีที่สุดไหม
ก้มลง ซ้ายขวา
ไม่น่าดีนะ ก้มลงล่างไม่น่าดีนะ
อันเอาไปขวาแล้วกันค่ะ
อืม
ลองลองไปขวาค่ะ
มันโกหกป่ะเนี่ยสำเร็จมันกระโดดไปทางซ้ายโอ้ยตามพูดจริงเหรอเฮ้ยแปลกอ่ะ ในจังหวะที่มันกลับตัวคุณเองก็รีบวิ่งออกไปทันที คุณวิ่งแบบไม่คิดชีวิต ถึงจะโดนกิ่งไม้ข่วนก็ไม่ก็ อะไรข่วนเป็นทางยาวหรือ จะมีเศษหินกระเด็นเข้าในรองเท้า จนทำให้เท้าแทบจะระบมคุณก็ไม่หยุดวิ่ง อีกนิดเดียวเท่านั้นบ้านคุณยายคุณยายช่วยหนูด้วยผลักเออเอออ้าวเฮ้ย
โอ๊ย
ทันใดในนั้นคุณไม่ทันสังเกตถึงกิ่งไม้ขวางทางสะดุดล้มลากกระเด็นไปโอ้ my god
ไม่นะ
รู้สึกเจ็บแป๊บที่หัวเข่าแผลสีแดงขนาดใหญ่ปรากฏขึ้น น้ำตาแห่งความหวาดกลัวและสิ้นหวัง ร่วงพลอยลงมาโดยไม่รู้ตัวคุณหันหลังกลับไปตามสัญชาตญาณก่อนที่คุณจะเบิดตากว้าง
เห็นไหม
ไม่มีหมาป่าตามมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่กวางอยู่ด้านหน้าเจ้านั่นแหละ
เดี๋ยว
คุณผอบ
เกี่ยวอะไรกับกวาง
คุณผอบ คุณยัง คุณยัง
ยัน ยัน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 
ยัง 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 เอาใหม่ อ่า test test หน่อยนะ
โอเค
คุณยันตัวลุกขึ้น เธอรู้ได้ถึงความรู้สึกเจ็บปวดและเหนื่อยล้าที่ทาทาโถม <laughs> คืออะไรวะ เข้ามาจนเผลอ เบนหน้าคุณลากร่างเล็กๆที่เต็มไปด้วยบาดแผลไปให้ถึงบ้านของคุณยายไป